ตอนนี้เราก็จะมาผสมสารนะครับก็คือ อันนี้เราก็จะมีเป็น กรดออกซาลิกนะครับ ซึ่งกรดออกซาลิก จะใช้เป็นสองโมล อ่า อ่าเรียบร้อยนะครับสองโมล ซึ่ง น้ำที่เราได้มาเราก็จะมาใส่ในหลอดทดลอง เสร็จแล้ว เราก็จะมาใช้เป็น กรดซัลฟิวริกนะครับ เพิ่ม หนึ่งโมล ปึ๊บ กรดสุดท้ายของหลอดนี้ก็คือ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ เราจะใช้จำนวนสองโมลนะครับ อ่า แล้วนะครับสองโมล ซึ่งเราจะเอาสองสารแรกมาผสมกับสารนี้นะครับเพื่อดูการเกิดปฏิกิริยานะครับ แล้วเราก็ต้องทำการเขย่า ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่แล้ว
โดย หลอดที่สองเรา จะทำเหมือนเดิมครับผม หลอดที่สองเราจะใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยที่ หลอดที่สองนะครับเราก็จะมีการใส่ แมงกานีสซัลเฟตเข้าไปเพิ่มนะครับ ซึ่งจะใช้ อ่ะ แล้วก็ใช้แมงกานีสซัลเฟตนะครับผม ดูดขึ้นมาห้าหยดนะครับ เรียบร้อยนะครับห้าหยด โดยที่เราตวงทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิมเหมือนหลอดแรกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมี เราทำการเอาสารทั้งหมดใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีสารพิเศษเพิ่มเข้ามาหนึ่งสารนะครับเป็นสารแมงกานีสซัลเฟตนะครับเพิ่มจำนวนห้าหยดครับ เรียบร้อยครับห้าหยดแล้วเราจะลองคนดู การเกิดปฏิกิริยา
อ้าวเห็นได้ว่ามันจะเกิดเร็วกว่า
พอมีกรดแมงกานีสซัลเฟตนะครับ จะเกิดเร็วกว่ามากเลยนะครับ โดยที่ สองหลอดนี้นะครับก็หลอดแรกที่มีการผสมเพียงสามสาร
จะเกิด จะเกิด
ก็จะมีการเกิดปฏิกิริยาเหมือนกันครับ หลอดที่สอง ที่ใส่แมงกานีสซัลเฟตเพิ่มเข้ามาจะเห็นได้ว่ามีการเกิดปฏิกิริยาที่เร็วกว่านะครับ สารแมงกานีสซัลเฟตจะเป็นการเร่งปฏิกิริยานะครับให้เกิดเร็วขึ้น
โอเคนะครับในขั้นตอนที่สองเราจะเอา เปลือกไข่ใส่หลอดทดลองจำนวนสองหลอด และเราจะเติมกรด หลอดที่หนึ่งเราจะเติมกรดโซเดียมฟลูออไรด์เข้าไปประมาณหนึ่งกรัม ใส่เข้าไปเลยแล้วก็เขย่า หลอดที่หนึ่งเราก็จะใส่ สายตัวหนึ่งคือกรดอะซิติกเข้าไปอีกจำนวนสาม มิลลิลิตร ใส่เข้าไป ตอนนี้เราจะตวงก่อน สามมิลลิลิตร อ่าใส่เข้าไป สามสองหนึ่ง ก็จะเกิดการกัดกร่อน ที่สอง มาใส่แค่สารเดียวก็คือ สารอะซิติก ใส่ลงไป จำนวนสามมิลลิลิตร โอเคทีนี้เราก็จะเอาใส่ หลอดที่สองจะไม่มีสารโซเดียมฟลูออไรด์นะครับจะมีแค่สารแอซิติกอย่างเดียว โอ้กัดแรงมากเลยกัดเร็วมาก โอ้ดูความแตกต่างเลยครับจะเห็นได้ว่าหลอดที่หนึ่งจะกัดกร่อน ได้ช้ากว่าหลอดที่สองนะครับซึ่งหลอดที่สองมีสารเดียวก็คือแอซิติก ใส่เข้าไปในเปลือกไข่จะเกิดการกัดกร่อนเปลือกไข่ได้ช้ากว่าก็คือตัวหน่วงปฏิกิริยา คือหลอดที่หนึ่ง ก็คือสารโซเดียมฟลูออไรด์นั่นเองครับ เป็นสารที่เป็นหน่วงเกิดกรดแอซิติก ในการกัดกร่อนไข่ เราจะเห็นได้ว่าหลอดที่สอง ที่ทดลองหลังสุด จะกัดกร่อนได้ไวกว่า ส่วนหลอดที่หนึ่งตั้งนานแล้วยังกัดกร่อนไม่เสร็จเลย ยอดมันไปได้ยังไงหรือเนี่ยเท่านี้ การทดลองก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับตัวเร่งและตัวหน่วงปฏิกิริยาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเกิดปฏิกิริยาที่เร็วกว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวหน่วงปฏิกิริยาทำให้การเกิด ได้ช้ากว่าและอีกอันหนึ่งเกิดได้เร็วกว่า